คือไม่แน่ใจว่า แม่ค้าหรือว่า ชาวประมงหรือว่าใครที่เอามาส่งแม่ค้ายัดเข้าไปอะค่ะ แต่คือตะปูแน่ๆค่ะ ซื้อมาเจ็ดตัว พันเก้าร้อยบาทสอง สองโลคือพ่อค้าเขาบอกสองโล พันเก้าร้อยบาทได้เจ็ดตัว เขาไม่นึกถึงผู้บริโภคเลยอะ ยัดมาเพื่อต้องการน้ำหนัก หรืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่อยากจะฝากกดเอ่อฝากแชร์เลยค่ะให้ถึงผู้บริหารตลาดอตกเลยค่ะ แบบนี้มันไม่สม มันเอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไป
ซึ่งทางร้านโดยการที่จัดของวางโชว์หน้าร้านก็จะมีการสแกน สแกนก็คือจะเป็นตรวจโลหะ
อ่าค่ะ แป๊บนึง
สแกนตรวจโลหะก็เป็นตัวนี้ค่ะ ที่เราสแกนทุกครั้งโดยการขึ้นหน้าร้าน
อืม ค่ะ
ค่ะก็มีการตรวจเช็คอย่างดี แล้วก็ เราก็มั่นใจว่าคือไม่น่าจะมีเกิดจากเหตุที่ร้านเราแน่นอน เพราะว่าถามว่าเราจะยัดตะปูเข้าที่ก้ามกุ้งเหรอ พอคงไม่ทำเพื่อที่จะทำให้เสียเวลาขนาดนั้น เราเอาเวลาส่วนนั้นแล้วเรามาเชียร์ขายลูกค้าบริการลูกค้าดีกว่าไหมคะ
เราได้เช็คกับทางฟาร์มที่เรารับกุ้งมาไหมคะ
เช็คค่ะ
อ่าเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
ทางนู้นเขาก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเขาก็ยืนยันว่ามาว่าเขาไม่ได้ทำเพราะว่าอีกอย่างคือเราค้าขายกันมานาน หลายสิบปีเลยอะค่ะ
อืม
ที่ส่งกันมา
อืม
ขนาดเวลาที่เรากุ้งที่ของเสียหายของมันไม่สวย เราก็ยังสามารถตีคืนกลับคืนได้ ซึ่งเราค้าขายกันมานานมาก
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าทางนู้นเขาทำเราจริง เขาจะฆ่าตัวเขาเหรอคะ เพราะว่าเขาก็ส่งเราเขาก็ได้เงินจากเราด้วย เราก็ขายของได้ด้วย
อืม อืม